วันนี้ iHAVECPU สาขาล่าสุดคือขอนแก่นครับคุณจุกครับ
แยกสามเหลี่ยม
แยกสามเหลี่ยมอยู่ที่แยกสามเหลี่ยมตรงนี้
นะ ใช่
เปิดเรียบร้อยแล้ว แล้ววันนี้เราจะพาไปดูบรรยากาศการเปิดร้านว่าเป็นยังไงครับ สาขาที่ 15 เนาะสุดท้ายก็สิ่งที่ผมพูดไว้ก็ iHAVECPU ขอนแก่นก็วันนี้ก็เปิดเรียบร้อยอย่างเป็นทางการนะครับดังนั้นเนี่ยก็กลายเป็นการที่เราก็เกิดขึ้นแล้วที่ภาคอีสานนะครับแล้วเราจะไปกันต่อไปกันต่อสาขาต่อไปอาจจะเป็นที่วังหินสาขาต่อไปอาจจะเป็นที่คลองสามหรือพัทยาอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายวันนี้ขอบคุณ partner ทุกคนนะครับขอบคุณทุก distributor ขอบคุณทุกแบรนด์ที่เข้ามาแสดงความยินดีตรงนี้ในนามของผมเปาเอง iHAVECPU เองก็จะทำให้ดีที่สุดแล้วก็พูดเหมือนเดิมเหมือนที่เคยเป็นตลอดมานั่นเองนะครับขอบคุณ partner ครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ก็คือตอบตรงๆเลยดีใจมากหลายๆคนเนี่ยไม่ได้มาเพราะจะเอาเสื้อหรอกหลายๆคนก็อยากจะมาเพราะอยากจะเจอพี่ซึ่งตรงเนี้ยทางพี่เปาเองก็ พูดง่ายคือพี่เปาก็อยากเจอทุกคนเหมือนกันแต่ว่าด้วยความที่งานมันเยอะ ก็คงตอบแทนทุกคนได้ตาม YouTube ตาม TikTok ตามอะไรที่เราเคยเจอกันดีกว่านะครับโอเคไหมดังนั้นวันนี้นะครับก็ดีใจแล้วดีใจเนาะที่ได้เจอกันเนาะนะครับใช่ป่ะอยู่ในจออย่างเงี้ยเราก็เป็นคนดูอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะวันนี้ก็ได้เจอกันแล้วก็ถ่ายรูปด้วยกันดังนั้นเนี่ยก็ส่งดีๆเดี๋ยวแจกการ์ดจอ2ใบโอเคก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับโอเคประมาณนี้มาถ่ายรูปกันเถอะแล้วก็จะได้แจกการ์ดจอแล้วได้แยกย้ายกันกลับไปทำหน้าที่ของตัวเองเฮ้ยใครมีฟังตอนที่พูดแบบ inspiration บ้างพูดใช้ชีวิตบ้าง ไม่มีนะครับส่วนใหญ่ดูแต่ไร้สาระนะครับอ๋อ ก็ไปฟังในมุมที่มันดีๆบ้างครับมุมปัญญาอ่อนก็อย่าไปดูเยอะครับแล้วก็มุมความรู้เรื่องคอมก็ไปดูด้วยครับความรู้เรื่องคอมมันก็มีครับโอเคประมาณนี้ไปถ่ายรูปกัน
3050ก่อนนะทุกคน 3050 จาก Zotac Gaming นะฮะ ใครอยากได้ยกมือแล้ว โอ้โห แทบทุกคน ตัดแบงค์ได้เนาะ มัน อ่ะ มาแล้วนะครับ อยู่ในมือของพี่รางวัลใหญ่นะครับ น้องพิษปันปะหรือฟีนปัน หรือฟีนปัน โอรานสกุล มาแล้ว ยินดีด้วยนะครับ รางวัลนี้ เป็น ไม่ขายใช่ไหมประกอบที่ร้านใช่ไหม ประกอบที่ร้านว่ะ เรียนเชิญนะน้องเรียนเชิญนะเรียนเชิญนะ ประกอบวันนี้เลยก็ได้ นะอ้าวเดี๋ยวขอถ่ายรูปกับพี่เป้นะครับโอ้โห พี่รู้เนี่ย อิจฉาตาร้อนกันเนี่ยตอนเนี้ย อันนี้จะใหญ่กว่าและใหญ่สุด นะครับจากที่น้องๆสนใจพี่เปาตอนนี้สนใจแต่การ์ดจอกันนะเนี่ยทุกคนเนี่ยพี่เห็นสายตากันแล้วเนี่ย
อันไหน
เออ
เป็นไงสวยไหมนั่นแหละตามภาพครับคุณจุกคนเยอะคนเยอะมาก
คนก็เยอะ เยอะมาก โคตรเยอะเลยดีกว่า
โคตรเยอะ
เหมือนเขา โถมมาทั้งอำเภออะ คนมาวันเนี้ยจริง
ดังนั้นเนี่ยฝากไว้ด้วยนะครับกับสาขาล่าสุดของ iHAVECPU ครับ iHAVECPU ขอนแก่นครับสาขาที่ 15 สาขาต่อไปรอชมได้เลยว่ามันจะเป็นอะไรครับ
15 ครับ